ได้ ก็ตัดยูทูบพี่ก่อนดิ
สวัสดีครับสวัสดีชาวที่ผับปาชาอีกสักเคยไปเลย
อันนี้ใครวะ จีทู
ยูทูบก็ไอ้นี่
จีทูกับเอ็ม
สวัสดีครับผมดีเจเจ
จีซิวกับแม็กกี้
Everybody
แต่มันดังจริง
noise.
test ระบบ test ระบบหนึ่งสองสามสี่ โปรดรอสักครู่ไลฟ์สดกำลังจะมา
ไม่ชอบสวัสดีย่างยั้งขยับจังหวะเผาผลาญแอลกอฮอล์ในร่างกายสักหน่อยฮะ คนโสดอยู่ไหนชูมือโชว์ตำแหน่งตัวเองสูงๆหน่อยเว้ย
มันมันน่าจะมาเล่นที่นครสวรรค์บ้างว่ะ
เออบอกเลยเต็มอะแน่น
บาลงเปิดวัน
One two three six
แรกอ่ะบาลงเปิดวันแรกเข้าฟรีนาย
เดี๋ยวนะ
เข้าเฮ้ยมันเข้าฟรีอยู่แล้ว
โยกไป โยกไปโยกไป
ไม่เสียไม่เสียค่าอะไรเลย
บาโลนะ
วันแรกอ่ะมันจะมาเปิดตรงบาลงมันโดนสั่งปิดไปไงโดนทุบไปแล้วแต่มาเปิดตรง
โยกไปโยกไปโยกเล่ชอบ เล่ one two three go
สวนขอบฟ้า ก็คือวันแรกเข้าไปคือไม่เสียอะไรเลยวันเกิดเจ้าของร้าน
แค่นี้สุดยอดเหรอ
โยกไปโยกไปโยก
เหล้าไม่ต้องเสียมีเหล้ามีโซดามีโอ้ยไม่เสียอะไรเลยเดินมึงเดินเข้าไปมึงมึงเมาอ่ะ
เอาจริงไม่เสียเลย เมาอะ
เดินเข้าไปมึงเมาเลย
要不要？要拍的跑，跑的跑的。如果那说来说来我来就
คนดูแปดคนแล้ว
来here we go let's go
คนดูแปดคนแล้ว
Everybody make some noise. ว่าไงตรงนั้นเอาสักหน่อยตรงนั้นเอาสักหน่อยด้วย โยกไปโยก โยกโยกโสดผัวไม่มีละส่งเสียงหนึ่งทีเว้ย
Test test หนึ่งสองสาม
โยก
test หนึ่งสองสามสี่
โยกไปสวยลูกโยกไว้ละ
วัยรุ่นโยกไปโยกไปโยกไป
ลูกโยกไปสวยแล้วเชื่อว่าโยกให้สุดเลยโยกให้สุดเลยโยกไปโยกไปโยกโยกไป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 
โยกโยกโยกหาหน้าเจอ ไม่เจอกัน ไม่ขึ้นตอนนี้กดไลค์สดยัง กดละ เดี๋ยวต้องขึ้น ขึ้นมันจะขึ้นตรงเลยที่หน้าฟีดเลย
One, two, three, one, two, three, go.
ไป ธรรมดาหน้าหน้าไลฟ์สดหน้าแรก มันต้องขึ้นแชร์
เทวดาของแม่เทวดาของแม่
มันมีสัญญาณ
สำราญแพ้ลูกทำมาโลแพ้
ไวไฟจับยัง
สำราญแพ้ลูกทำโลแพ้ เทวดาลูกทำโลแพ้
ก็ขึ้นมันไม่
ลูกเทวดาลูกทำลูกแพ้ลูกทำลูก
แพ้
ลูกทำลูกแพ้
โย เย
เทวดา
เออ เออ
ของแม่เทวดาของแม่
เออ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 โอเค
ของแม่เทวดา
รอสัญญาณสักครู่นะครับกำลัง test ระบบ
ช่วงนี้ยกย้ายกันไปในไทยรีมิกซ์หน่อยฮะ
ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของไลฟ์สดกันนะครับผม
คนดูคนหนึ่งแล้ว คนดูคนหนึ่งแล้ว คนดูคนหนึ่งแล้ว
ช่วยผัวช่วยจับหน่อยนะบอย
ปรับเสียงหน่อย อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของวันนี้นะครับเราจะมีโปรแกรมโปรโมชั่นพิเศษกับทางอินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์นะครับผมก่อนอื่นนะครับช่วงนี้เป็นช่วงไฮไลท์พิเศษ Facebook ของเรามีรายการโปรโมชั่น YouTube เรามีรายการโปรโมชั่นไลฟ์สด และวันนี้ทาง อินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ ก็นำสินค้าโปรโมชั่นพิเศษมาร่วมรายการกับทางบริษัทของเรา ซึ่งเป็นการตัวเปิดตัว New Item สินค้ามหกรรม Bedroom Set นะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังจะมองหาสินค้าเพื่อตกแต่งบ้าน ตกแต่งห้องในราคาที่สุดคุ้มสุดประหยัด มาชมสินค้ากับเราได้ผ่านทางไลฟ์สดใน YouTube และอย่างที่บอกนะครับว่าการที่เรามองหาสินค้าหนึ่งครั้งในการที่เราจะช้อปปิ้งออนไลน์ก็สามารถใช้ปลายนิ้วสัมผัส โดยรูปแบบการทำงานที่ถูกต้องถูกวิธีการแล้วก็ถูกสถานที่ วันนี้ทางผม เอ็ม ซี กมลนะครับ ก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นพิเศษเป็นชุดห้องนอนราคาโปรโมชั่นชุดนาริตะทั้งเซ็ตมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตากล้องพามาชมสินค้าเลยนะครับผมก่อนอื่นต้องบอกว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ วันนี้ อินโฮม เฟอร์นิเจอร์แฟร์มาร่วมรายการแล้ว อย่าลืมนะครับ พลาดไม่ได้เลย วันนี้ทาง อินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ มาเอาสินค้าที่เกี่ยวกับการตกแต่งบ้าน แล้วก็ในราคาที่บอกว่าจับต้องได้ ราคาหลักหมื่นต้นๆ แต่ลูกค้าจะได้ถึง ห้า ชิ้น รวมถึงการแลกซื้อสุดคุ้มสุดประหยัดกับทาง อินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ ทั้งสองสาขา วันนี้ชุดห้องนอนที่เราจะมานำเสนอให้ลูกค้าผ่านช่องทางไลฟ์สดวันนี้นะครับ บอกก่อนเลยว่าการที่ลูกค้ามีห้องนอนห้องหนึ่งอยากจะทำให้ห้องมีความสุขกับการที่ตกแต่งห้องแล้วดูดีทำให้เกิดบรรยากาศในการที่อยากจะพักผ่อน อยากจะกลับมาบ้าน แล้วก็กลับมานอนพักผ่อนให้สบายใจกับครอบครัว หรือกับแฟนคู่รักนะครับ วันนี้ท่านที่มีโอกาสได้มาชมไลฟ์สดกับเรา ชุดห้องนอนนาริตาเซ็ตรวมถึงการทำเสนอสินค้าโปรโมชั่นผ่านช่องทางไลฟ์สด ลูกค้ามีโอกาสนะครับ พลาดไม่ได้นาทีทองวันนี้บอกว่าเป็นเทรนด์ในการที่นำเสนอ modern design รวมถึงตู้วางทีวีดีไซน์ modern นะครับ แล้วก็รวมถึงรูปแบบในการออกแบบของโรงงานที่ได้มาตรฐาน luxury ของเราในนี้นะครับ ไม่ต้องไปไกลครับ คนนครสวรรค์ช้อปปิ้งอินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์นะครับเอฟเฟกเรามีเยอะแยะมากมายในการทำสื่อ แต่วันนี้เรากำลังมาดูว่าการที่เรามีห้องเราอยากจะแต่งห้องยังไงให้คุ้ม มีเงินอยู่แค่หลักหมื่นแต่อยากได้สินค้าโปรโมชั่นพิเศษทำยังไงดี มาหาเราได้เลยครับที่อินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์กับผม เอ็ม ซี ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่าน มาจากต่างจังหวัดหา Google Map เข้าไปที่ Facebook พิมพ์คำว่า อินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ วิ่งตรงกันมาได้เลยครับ ทาง Google Map คุณสามารถมาหาเราได้ เราจำหน่ายทั้งเฟอร์นิเจอร์จำหน่ายทั้งรถไฟฟ้าจำหน่ายทั้งเสื้อผ้าแฟชั่น เพราะปัจจุบันนี้การช้อปปิ้งง่ายที่สุดในการที่มาที่เดียวและจบเลยคือทุกครั้งที่เราต้องการร้านนั้นมีหรือไม่ แต่ที่ อินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ มีให้คุณครบครันความทันสมัย คิดจะแต่งบ้านคิดถึง อินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ วันนี้กับผมจะนำเสนอสินค้ารูปแบบชุดห้องนอนนาริตะเป็นเซ็ต นาริตะประกอบด้วยอะไรบ้าง ทุกท่านจะได้ชมต่อจากนี้ไป ประกอบไปด้วยเตียง หก ฟุต ดีไซน์สวยหรูนะครับ ออกแบบมาจากทางวิศวกร แล้วก็การใช้รูปแบบพื้นเตียงที่หนาขนาด หก ฟุตนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซต หก ฟุต แล้วก็ประกอบไปด้วยตู้ข้างเตียงที่มีความสวยงามในการออกแบบ วางของได้ วางโทรศัพท์ได้นะครับ มีรูปแบบตุ๊กตงตุ๊กตาท่านสามารถมาชมได้ แล้วก็รางลิ้นชักก็จะเป็นรางเหล็กนะครับ ตัวนี้มีลิ้นชักให้ มีช่องเก็บของให้ ส่วนรูปแบบของการปิดผิววัสดุอย่างดีนะครับ แล้วก็รูปแบบการออกแบบ curve นะครับ อันนี้ Luxury Style Design Modern Vintage แล้วก็ยังมีพิเศษสุดสำหรับชุดห้องนอนนาริตะก็คือเดี๋ยวให้ตากล้องพามาดูครับ โต๊ะแป้งที่คุ้มกับคำว่าการใช้สอย เนื่องจากการออกแบบปัจจุบันนี้ ลูกค้าจะมีเครื่องสำอางเยอะโดยเฉพาะสาวๆเห็นไหมครับ เราจะมี option ในการใช้บานประตูบานพับถ้วยดีไซน์นะครับ ใช้ สี่ ตัวเจาะนะครับ แล้วก็ปิดบานนะครับ มีการใช้ curve ดีไซน์คิ้ว แล้วก็ช่องเก็บของคุ้มค่ากับการใช้งานการใช้สอย แล้ววันนี้นาริตะยังมีบานเปิดดีไซน์แบบนี้ด้วยนะครับ ตัวแป้งข้างในก็จะมีชั้นปรับให้เรานะครับสองชั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ เบาะตัวนี้ความนุ่มสบายของตัวดีไซน์ แล้วก็มีรูปแบบการเคลื่อนย้ายได้นะครับโต๊ะแป้งขนาดอยู่ที่ แปดสิบ เซนรูปแบบขนาดนี้ อย่าลืมนะครับ ทักมาได้ในตอนนี้ในช่วงของรายการไลฟ์สด ลูกค้าท่านใดที่ช่วงนาทีทอง ผมจะมีส่วนลดท้ายบิลให้อีก สองพัน บาท เพียงท่านส่งข้อความทักเข้ามาในช่วงไลฟ์สด แล้วแคปหน้าจอบอกว่าดูจากไลฟ์สดชุดห้องนอนนาริตะเซ็ต bedroom design new item จากทางอินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ และที่สำคัญที่สุดดีไซน์ของเรายังไม่พอแค่ตัวแป้ง ยังจะมาคู่กับตู้เสื้อผ้า สี่ บานนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนมากว้างๆให้ดูว่าบรรยากาศข้างในเป็นอย่างไร เห็นไหมครับ เปิดประตูขึ้นมาปุ๊บ นี่ครับ ช่องแขวนเสื้อผ้าดีไซน์สวยหรูสูงมากสำหรับลูกค้าที่แขวนเสื้อยาวได้ เสื้อเชิ้ตเสื้อสูทเสื้ออะไรได้หมดกางเกงขายาวกางเกงขาสั้น รวมถึงมี option ลิ้นชักเก็บของได้อีกนะครับ บานประตูใช้มือจับดีไซน์ มือจับยาวนะครับ ไม่เหมือนคนอื่นเขา รูปแบบลิ้นชักลึกกว้าง มาตรฐานไม้คุณภาพ แล้วก็การเคลื่อนย้ายก็ง่าย แล้วเรามาดูความพิเศษของเฟรมอลูมิเนียม เห็นไหมครับ ตัวนี้คือกระจก ลูกค้าท่านใดที่มองหาตู้เสื้อผ้าที่อยากมีกระจกแต่งตัวไปในตัว เปิดดูได้เลยว่ามีความกว้างแค่ไหน ด้านนี้สามารถแขวนด้านบนได้ ด้านล่างได้ มีชั้นวางของได้ รูปแบบสามารถถอดประกอบได้ บานพับ soft close มีความนิ่มนะครับ เราปิดเปิดได้โดยมันมาตรฐานในการใช้งาน เพราะฉะนั้นการทำเฟรมกระจกอย่างนี้ครับเขาเรียกว่างานสไตล์บิวอย่าลืมนะครับว่าการที่เราจะทำสไตล์บิวได้เนี่ย บ้านหนึ่งหลังในหนึ่งห้องเนี่ยค่าใช้จ่ายจะเป็นตารางเมตรละ แปดพัน บาท ถ้าทำบิวแต่วันนี้นาริตะยกเซตมีอะไรบ้าง มีเตียงหกฟุต มีตู้ข้างเตียงให้ มีตู้เสื้อผ้าสี่บานขนาดหนึ่งร้อยหกสิบเซน มีโต๊ะแป้งขนาดแปดสิบเซนความสวยงามมาตรฐานขนาดนี้พลาดแล้วพลาดเลยอย่าลืมนะครับนาริตะยกเซ็ตราคาเปิดตัวสินค้า New Item ตัวนี้โปรโมชั่นไม่รวมที่นอนแต่ลูกค้าจะมีสิทธิ์แลกซื้อสินค้าได้สองประเภท ประเภทที่หนึ่งแลกซื้อที่นอนรุ่นของ Sleepy World รับคูปองส่วนลดทันที สองพัน บาทในขนาด หก ฟุตนะครับแล้วก็ ห้า ฟุต สามฟุตครึ่งตามรูปแบบที่เรามีโควต้าให้แล้วก็ตัวที่เป็นไฮไลท์อาตากล้องแพนมาดูนิดนิดนึง ใช้สิทธิ์เมื่อซื้อชุดห้องนอนนาริตะ สิทธิ์แลกซื้อตัว sideboard ขนาดหนึ่งร้อยหกสิบเซนในราคาโควต้าปกตินะครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้รับส่วนลดเพิ่มไปเลยทันทีเมื่อแลกซื้อนะครับตัวนี้ลดไปอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทจะโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้าเหลือแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทการที่เราใช้รูปแบบดีไซน์มาผสมผสานกัน ลูกค้าจะมองเห็นว่าบ้านหนึ่งหลังจะมีการจัดเซตชุดห้องนอนที่เป็น modern vintage design สีเดียวกันเฉดสีเดียวกันเขาเรียกว่าสไตล์ luxury ปัจจุบันนี้การออกแบบไม่จำเป็นต้องไปหา built-in เพราะว่าการที่เราจะลดต้นทุนในค่าใช้จ่ายการมองช่องทางการลดค่าใช้จ่ายก็หมายถึงว่าเราต้องมีเป้าหมายในการที่จะซื้อสินค้ากับทางร้านวันนี้ อินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ยกเซตดีไซน์นาริตะมาอยู่ที่ อินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ทั้งสองสาขาและท่านที่จะมาหาเราได้นะครับถ้าท่านในซอยวัชระนะครับมองเห็นถึงการที่เราอยู่กับเพื่อนบ้านก็คือสอรุณที่ขายรถบิ๊กไบค์สี่แยกไฟแดงใหญ่ที่เราผ่านมาเราจะเห็นนะครับถ้าเรามาจากสะพานเดชาเราเจอสะพานเดชาปุ๊บเราเลี้ยวมาปุ๊บเจอไฟแดงแรกพอไฟแดงที่สองคลิกขวาไว้ทางหน้าร้านเราจะมีเต็นท์ขายรถไฟฟ้าอยู่แล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์เข้ามาข้างในเป็นอาณาจักรลานกว้างเดี๋ยวจบจากที่เราไลฟ์สดตรงนี้ก่อนที่จะจบทิ้งท้ายกันไปผมจะให้ดูบรรยากาศการจัดชุดห้องนอนของเราในรูปแบบที่วางไว้เพื่อให้ลูกค้าได้มาเห็นถึงความว่าอลังการในการจัดช็อปของเรานะครับช้อปปิ้งผ่านทางไลฟ์สดแล้วก็ลูกค้าที่ติดต่อมาทาง Facebook แล้วก็ในส่วนของ TikTok เรามีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าได้หลายรูปแบบโดยกระผม เอ็ม ซี กมลนำเสนอสินค้าในรูปแบบการผ่านทางไลฟ์สดวันนี้นะครับชุดห้องนอนนาริตะอย่างที่บอกครับว่าเวลาทางเราเนี่ยจัดเซตไปให้เนี่ย ลูกค้าจะถามเสมอว่าจะส่งไหม อยู่ไกลไปส่งไหมอยู่ต่างจังหวัดจะส่งหรือไม่เรามี service ให้ครับ Delivery เรามีแล้วก็ในส่วนของ flash sale เราทำโปรโมชั่นให้ถ้าลูกค้าที่มีงบประมาณอยู่แค่หมื่นต้นๆแล้วก็ใช้สิทธิ์แลกซื้อตัวตู้วางทีวีที่เป็นไซส์ดีไซน์หนึ่งเมตรหกสิบเซนเนี่ยรวมยกเซตแล้ว หมื่นแปด หมื่นเก้า แต่ได้ถึง สี่ห้ารายการคุ้มแน่นอน การจะส่งรูปแบบการติดต่อติดต่อเราได้ผ่านช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ หรือว่า Facebook เพื่อนๆใน ไลน์ นะครับแล้วก็ติดต่อ TikTok แล้วก็ในเรื่องของ Facebook ที่เราเป็นลักษณะของธุรกิจโดยตรง วันนี้อาณาจักรเฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดในนครสวรรค์กำลังบอกว่าการที่เราจะมองหาสินค้ามองหาคุณภาพกับการใช้งานที่ถูกต้องถูกมาตรฐานในเรื่องของคุณภาพการใช้งาน แล้วราคาเป็นจริงจับต้องได้ ก็มาที่อินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ และหลังจากนี้ไปเราจะมีสื่อในเรื่องของการทำการตลาดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าที่ต้องการติดต่อเรามาผ่านทางไลฟ์สดนะครับอย่าลืมนะครับแคปหน้าจอบอกว่าดูจากไลฟ์สด วันนี้นาริตะยกเซตให้คุณแล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท รวมถึงการมีส่วนลดพิเศษท้ายบิลให้ลูกค้าเมื่อแลกซื้อที่นอนนะครับในรุ่นของ Sleepy World นะครับทุกรุ่นที่เป็น หก ฟุต รับส่วนลดทันที สองพัน บาทท้ายบิล และลูกค้าที่ใช้สิทธิ์แลกซื้อตู้วางทีวีนะครับที่อยู่ในเซ็ตของนาริตะ เซตเดียวกันสี luxury ดีไซน์มาตรฐาน ก็รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อย บาท วันนี้คุณใช้สิทธิ์โปรโมชั่นได้ถึง สอง รายการ อย่าลืมนะครับ ที่ใดก็แล้วแต่ที่ไม่มีส่วนลดให้คุณมาหาเราได้ที่อินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ นาริตะยกเซ็ตคุ้มสุดแน่นอน คิดจะแต่งบ้านคิดถึงอินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ฝากไว้ด้วยนะครับ อาณาจักรเฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดในนครสวรรค์มาหาเราได้ทุกวัน เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ ห้า หก สอง สอง เก้า เจ็ด ห้า สาม ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ เปิดเพลง คนดูในขณะนี้ยี่สิบคนอ่ะ ถ้าไปเซ็ตนี่แชร์แชร์ เมื่อกี้แชร์ไปปะแชร์ไปแล้วแชร์ไปแล้วเหรอ ไลฟ์สด